บอกว่าการจริงๆการตลาดของเราเป็นถ้าพูดถึงมันมีหลายรูปแบบ แต่ถ้าพูดถึงรายออนไลน์อย่างเสือร้องไห้เนี่ยพูดเป็นรายการเนี่ยเราเน้น
ครับ
content king
อือฮึ
คือเราเชื่อว่าคอนเทนต์ดีจะชนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น strategy ของเราคือเราต้องทำคอนเทนต์ให้ดี
ครับ
แล้วทุกอย่างมันจะตอบเองหมดเลย
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราคอนเทนต์ดีคนก็อยากทำงานกับเรา
ครับ
แต่เราจะไม่ได้คิดว่าเราต้องทำอะไรเพื่อเดี๋ยวทำนี้คนจะได้มาซื้ออันนี้เราได้นะเราไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม
เราจะคิดว่าของที่ทำต้องดี
อือฮึ
เพราะเราว่าถ้าเราทำแล้วดีเนี่ยคือนักการตลาด เอเจนซี่เก่งๆเนี่ยเยอะลูกค้าเก่งๆเยอะมาก
ครับ
เพราะเขารู้ว่าเราทำงานยังไงเราทำดีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาทางที่เขาจะ match กับเราเอง
อ๋อ
ซึ่งจากนั้นเราค่อยไปคิดกัน
ครับ
อันนี้ผมว่ามันคือเราเน้นไปทางนั้นเลยแหละคอนเทนต์ต้องดี
อืม อือฮึมีการทำพวก Product Tie-in อะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับมีแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ตามมาหลังจากที่เราทำงานแล้วมันออกมาดีก่อน แล้วเราก็ทำออกไปเรื่อยๆ
อืม อืมโอเคครับคราวนี้พูดถึงธุรกิจออนไลน์แล้วกันเนาะที่ถามมาทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วกันตามที่โค้กได้ลองประเมินเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่ง
ใช่ ผมว่าธุรกิจออนไลน์ข้อดีคือมันอิสระ
ครับ
มันมีความอิสระในตัวสูงมาก คือมันเราทำอะไรก็ได้
อืม
เมื่อก่อนเวลาจะทำรายการอันนึงเนี่ยอยู่ในช่องทีวีเนี่ยกว่าจะไปขอเวลากว่าจะคิดรายการกว่าจะอะไรใช่ไหมครับเราต้องไป match กับเวลาของนั่นอ่ะ ตรงนี้มันอิสระทั้งเรื่องเราอยากจะทำเมื่อไหร่ สั้นยาวเท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องที่มันดีอ่ะ
ครับ
ทำให้เราทำสิ่งที่เราเชื่อได้เต็มที่
ครับ
สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันดูยากมันก็เป็นไปได้ ถ้าเราได้ลองหานี่คือข้อดีของมันมากๆอิสระผมว่าสำคัญมากๆมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียคือมันก็เป็นอะไรที่มันก็หลักลอย
อืม ครับ
คือการจะสร้างแบรนด์ในออนไลน์เนี่ยมันง่ายแต่มันก็ยาก เพราะว่างานจะดูหลักลอยเขาดูเราเนี่ยเขาเสพเราเสร็จเนี่ยไทม์ไลน์มันก็วิ่งไปละ มันก็ไปต่อกันอื่น มันไม่เหมือนกับสถาบันที่เป็นช่อง
ครับ
หรือเป็นรายการหรือเป็น ผู้จัดอันนึงที่อยู่ในช่องอันนึงเนี่ยมันก็จะเป็นดูมีความมั่นคงสูงกว่า นะครับ แล้วก็กลุ่มของการดูออนไลน์เนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่มีทางเป็นทั้งหมดของประเทศ
อืม
เพราะนั้นก็ถ้าคิดว่าออนไลน์คือคำตอบของทั้งประเทศก็ไม่ใช่
อืม
ก็มันก็ต้อง trade นะครับ ผมเชื่อว่าแบรนด์ที่ไม่เคยทำออนไลน์ก็ต้องทำออนไลน์
อืม
คนที่ทำออนไลน์วันนี้ก็ต้องโดดไปเล่นเกมอื่น ถ้าคิดจะครอบคลุม100%นะครับ
อืม
ก็มันก็ต้องเป็นอะไรที่เราต้องไปปรับตัวกัน